สภาทอล์ค
สนับสนุนโดย GS แบตเตอรี่ แบตพลังอึด
เรื่องเดิมน่าจะจบได้แล้วนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมโอเลี้ยง
ให้เกียรติที่ปรึกษานิดหนึ่งนะครับ
ให้เกียรติผมนิดนึงนะครับ
แต่เพื่อเป็นการให้เกียรติท่านที่ปรึกษาท่านที่ปรึกษาครับทำไมไม่ดึงขอบกางเกงมาถึงคอเลยล่ะครับ
สายัน ถ้าดึงมาถึงนี่เดี๋ยวจะเป็นสายันอยู่กระเด๋อครับผม คือจะให้รู้ว่าในกางเกงเนี้ยมันสามารถที่จะใส่ได้สบายๆนะไม่บางด้วยท่านประธานที่เคารพครับ
แล้วเอาสูตรไว้ในกางเกงนี่
ขออนุญาต ผมเป็นคนเรียบร้อยท่านประธานที่เคารพครับเป็นที่ปรึกษาที่เรียบร้อยต้องเอาเสื้อเข้าในกางเกงครับท่านประธานครับ
เพิ่งเคยเห็น นี่เอาไม่ได้แค่เสื้อไว้ในกางเกงนะเน็กไทก็ไว้ในกางเกง
ครับ ครับผม เป็นคนเรียบร้อยครับ
ท่านประธานครับนั่นที่ปรึกษาเนี่ยเอาสูตรไว้กางเกง เดี๋ยวค่อยดูนะการประชุมครั้งต่อไป จะเปลี่ยนเป็นเอาศพไว้ในกางเกงครับท่านประธาน สภาพอย่างเงี้ยไม่รอดอะจะเหลืออะไรท่านประธานไม่ไหวแล้วท่านประธานทราบไหมจากการจัดอันดับการศึกษาเป็นการจัดมาจาก Best Country Report ประเทศต่างๆประเทศไทยอยู่อันดับ8ของอาเซียนจาก10ประเทศ อันดับที่107ของโลกครับท่านประธานขอโทษที่เราชนะไปก็มีแค่2แห่งเท่านั้นเองก็คือ พม่ากับกัมพูชาท่านประธานครับ
เราทำให้ประเทศอื่นเหนือกว่าเราหมดนี่มันทำได้ยากมากนะครับ
ใช่แล้วกัมพูชาเราลงไปหาเขา อย่าถือว่าตระกูลใกล้ชิดกันใช่ไหม มาพ่วงกันด้วยกันระหว่างตระกูลชินกับตระกูลฮุนใช่ไหมท่านประธาน ก่อกันหลังบ้วยเลยเนี่ยนะท่านประธานที่เขาไปสอบแข่งวัดมาตรฐานของเด็กอายุ15ทั่วโลกที่เรียกว่าพิซซ่าทั้งเรื่องคณิตศาสตร์ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์และเรื่องการอ่านท่านประธาน เราต่ำกว่ามาตรฐานทั้งหมด เคยอายบ้างไหม ต่ำกว่ามาตรฐานอ่านยังต่ำเลยครับท่านประธาน อ่านยังไงครับก็อ่านจาก iPad เนี่ยท่านประธานครับ อ่านก็ยังผิดผิดถูกถูก บางทีอภิปรายไม่ได้เพราะเอิญ iPad ยังไม่ได้รับข้อมูลท่านประธาน มันจะมีอะไรที่เราเชิดหน้าชูตายบ้างครับท่านประธานครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มันควรจะดูแลเรื่องตลาดเงินตลาดทุน ก็ได้ไปเติมเนี่ยท่านเอกเข้าไปในนั้น จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับท่านประธานคลัง
มีไหม
บ้าหาเงินอยู่ด้วยครับท่านประธานครับ แจกเงินไปแจกแล้ว พายุหมุน ใครหมุนนะท่านประธานครับ แจกไปหายหล่นต่อมต่อมต่อมใช้เงินเป็นเบี้ยแล้วมันกระตุ้นอะไรขึ้นมาท่านประธาน นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรทำอะไรฮะตอนนี้ฮะ
ท่านอย่านั่งฟังเฉยๆต้องเตรียมตอบด้วยนะครับเตรียมตอบด้วยนะครับ
วันวันก็ทำแต่ตาโตบิ๊กอายอยู่นั่นเอง ราคาเกษตรก็ตกต่ำลงไอ้พาณิชย์ก็ข้าวของก็แพงขึ้นอีกคนก็ต่ำอีกคนก็แพงอีกคนก็ต่ำครับประชาชนตายก็ตายอย่างเดียวท่านประธานครับทุกวันนี้แก้ปัญหาปลาหมอคางดำยังไม่ได้เลยจนกระทั่งคนเลี้ยงปลาคางเหลืองไปหมดแล้วท่านประธานครับ เมื่อก่อนเราเคยมีความคิดอย่างนี้ฮะท่านประธานว่าบ้านเมืองเรานั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีการที่จะทำให้บ้านเมืองของเราเป็นคนดีทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยไปดี เราต้องให้โอกาสคนดีได้บริหารบ้านเมืองพอมาถึงวันรัฐบาลวันนี้ครับท่านประธาน บ้านเมืองวันนี้มีทั้งคนดีคนไม่ดีเราต้องให้โอกาสกับคนไม่ดีได้มาปกครองบ้านเมือง แล้วควบคุมไอ้พวกคนดีอย่าให้มันมีโอกาสเผยหน้าโผล่หน้าขึ้นมาบริหารบ้านเมืองได้เราจะได้มีอำนาจตลอดไปท่านประธาน อย่าทำให้ประเทศเราเป็นอย่างนี้เพราะเมื่อใดก็ตาม ที่ประเทศชาติของเราไปไม่รอดประชาชนไปไม่รอดเศรษฐกิจตกต่ำจ้างมาตกคนเป็นตัว Gen Y เป็นคน Gen Y แต่มันวายวอดกันไปหมดแล้วท่านประธาน ทั้งธุรกิจก็วายวอดตลาดหุ้นก็วายวอด นะครับการโครงการค้าก็วายวอด แล้วเมื่อไหร่อ่ะไอ้รัฐบาลมันจะวอดวายสักทีครับท่านประธาน
ครับ ท่านสมาชิกฝ่ายรัฐบาลช่วยตอบให้ตรงคำถามด้วยนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะอธิบายในส่วนของท่านก่อนนะครับ นะเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณท่าน ประธานที่เคารพครับผมณภัทร ชุ่มจิตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านประธานครับ ในวันนี้นะครับในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้หน้าใครเนี่ยครับผมขออนุญาตอภิปรายไม่ไว้หน้าท่านประธานนะครับ ผมอยากให้ท่านประธานนะครับเคร่งครัดในเรื่องข้อบังคับถ้าท่านรู้ว่าใครอภิปรายพอสมควรแล้วท่านให้หยุดอภิปรายได้เลยครับในข้อ70ไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบประชุมเมื่อเดือนที่แล้วครับท่านประธาน
เดือนที่แล้วยังไงครับ
เดือนที่แล้วเรามาประชุมแต่ท่านเอาการประชุมของเราไปออกอากาศหลายเทปมากครับท่านประธาน แต่เบี้ยประชุมท่านจ่ายเท่าเดิมท่านประธาน แล้วสตง.ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยท่านประธาน ถามไปไหนมาก็บอกไปประชุมสภา เขาก็นั่งดูหน้าจอถ่ายทอดสดเขาบอกวันนี้ไม่เห็นเลยในสภา เห็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์ท่านประธาน มันเดือดร้อนพวกเรา และถ้าท่านไม่ควบคุมอย่างนี้วันนี้ปล่อยให้อภิปรายกันไปอีกยืดเยื้อพูดวนเวียนซ้ำซาก เดี๋ยวท่านก็เอาออกสองเทปอีกเหมือนเดิม แล้วพอออกสองเทปไม่เท่าไหร่พอขยายนานๆไปไม่พ้นปีเดี๋ยวท่านก็เอามารีลัน
เราประชุมสภาไม่ได้เป็นละครมารีรันนะครับ
ผมไม่มั่นใจครับท่านประธานครับประท้วงอะไรครับ ถอนคำว่ากีกี้ครับ
เดี๋ยวท่านธนภัทรครับเดี๋ยวต้องฟังประธานจะต้องให้โอกาสผู้ที่ประท้วงด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
นะตามข้อที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะหาข้อให้ดูก่อน
ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญท่านชวลิตครับ
ผมชวลิตจิตภักดีจากสทิงพระจังหวัดสงขลาขอประท้วงท่านประธานข้อที่62นะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้อภิปรายคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มานั่งทวงเบี้ยประชุมเล็กๆน้อยๆ ท่านเป็นห่วงเพชรในคอท่าน ท่านไปซื้อมาถูกต้องหรือเปล่า ไปอยู่มาจากเมียไหนเมียหนึ่งเมียสองเมียสามเมียสี่แล้วที่มาอ้างว่าประชุมสภาเว้นอาทิตย์สัปดาห์เว้นสัปดาห์ไม่เห็นทางทีวีผมคิดว่าคนทางบ้านท่านเขาก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ว่าที่เว้นนั้นน่ะไม่ได้มาประชุมหรอกแต่เพราะคงจะไปนัวเนียกับไอ้สร้อยมรกตเส้นนั้นมากกว่า ท่านประธานวินิจฉัยด้วยนะครับว่าอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาพูด ในที่ประชุมสภาแบบนี้ครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านชวลิตผมก็เพิ่งสังเกตว่าเพชรท่านใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย มันเป็นเพชรสำหรับคนหรือเพชรสำหรับยักษ์ครับ
เพชร ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ สร้อยเส้นนี้ดิวมาครับ
ดิวมาแล้ว
ดิวกับร้านถ่ายเอกสารมาครับท่านประธาน อันนี้ไม่ใช่สร้อยเพชรโลตัสครับ เป็นสร้อยเพชรมินิมาร์ทครับ ครับท่านประธาน ตรงนี้นะครับก็ฝากไว้เพราะว่าผมเป็นห่วงนะครับท่านประธานครับอยากให้ท่านควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝ่ายค้อน หรือฝั่งฝ่ายรัฐบาลเราใครที่จะ เอะอะยกมือขึ้นไม่ได้เตรียมเนื้อหาในการอภิปรายในการโต้ตอบฝ่ายค้อนเลยเอะอะร้องไห้ ไร้สาระ อย่าให้พูดท่านประธาน ท่านต้องคุมให้หมดครับ
นี่ท่านไม่ได้คิดถึงใครเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ว่าใครครับท่านประธานครับพูดภาพรวมให้ท่านประธานได้ควบคุมครับ
ท่านประธานครับ
อันนี้ท่านเป็นอยู่ฝ่ายเดียวกันผมว่าควรจะต้องให้ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับท่านอภิ
ผมสมภาคชูโชติเจ้ากระทรวงวัฒนธรรม รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีในด้านการประชุม ประเทศชาติของเราเมืองของเรา มีสาระด้านความคิด
อันนี้
จะไม่ก้าวก่ายความคิดซึ่งกันและกัน
ลุกขึ้นมาตามข้อไหนครับเนี่ย
ข้อเป็ดข้อไก่มั้งครับท่านประธาน
เดี๋ยวก็จะเป็นได้เป็นเก๊ากับเขาหรอก
ท่านประธานครับ การกล่าวหาถึงแม้จะอยู่พรรคร่วมรัฐบาลรัฐบาลเดียวกันก็ตามที สิ่งที่ได้รับคือการกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยเหลวแหลกของท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นประชาชนกำลังห่วงใย ในตัวของท่าน นายกรัฐมนตรี อิงอุ้งแพเมืองการ ซึ่งท่านกำลังต้องการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ อยากให้ฝ่ายค้อนได้เปิดใจรับท่านนายกอิงอุ้งเข้าสู่กระบวนการแห่งความสุขคนไทยต้องการความสุขในเวลานี้ มันมีที่ไหนครับ
ท่านประธานครับ
สมาชิกสภาที่จะมาร้องห่ม
ท่านสมบัติ
ขอประท้วงท่านประธานข้อ70ครับ
ร้องไห้
ครับข้อ70นะครับ
ถ้าคิดว่าท่านนั่งเถอะครับ
ครับครับ คิดว่าสมควรกับเวลาแล้วครับผมต้องวินิจฉัยให้ท่านนั่งแล้วครับ
ท่านวินิจฉัยท่านเป็นหมอเหรอครับ
ครับ ผมเป็นประธานสภาครับ อันนี้เราประชุมสภาครับ
ท่านอยู่ๆก็มาวินิจฉัยนั่นวินิจฉัยนี่ ประธานครับ ขอประธาน
ผมเป็นหมอวินิจฉัยว่าท่านนั่งลงได้แล้วครับ
ขออนุญาตนั่งอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ครับ
และสง่าผ่าเผย เพราะที่นี่สัพเพเหระสภาสถานอันทรงคุณ
อย่าทำตานกฮูกอย่างนั้นเลยครับ
กราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง สวัสดี
คราวหน้า อย่าแอ่นมาขนาดนี้นะ
ขอต่อเลยนะครับท่านประธานครับอีกนิดเดียวครับ เพื่อจะไม่ให้กินเวลาของท่านสมาชิกนะครับในส่วนหนึ่งที่ท่านเสน่ห์นะครับ พูดถึงว่ากระทรวงพาณิชย์ของเราทำไมส่งเสริมให้คนไปปลูกกล้วยแทนการทำนาข้าวนะครับ นาปีนาปังเนี่ยปีหนึ่งมันทำได้ไม่กี่ครั้งนะครับแต่ถ้าปลูกกล้วยเนี่ยท่านประธานครับร้านสะดวกซื้อทุกวันนี้ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด และมีการ ขายกล้วย ในร้านสะดวกซื้อเห็นไหมฮะไม่ได้ขายเป็นหวีไม่ได้ขายเป็นเครือขายเป็นลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านปลูกกล้วยเนี่ยก็เอามาไว้ในร้านสะดวกซื้อของเราเรารับซื้อท่านเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกนะฮะพื้นที่ไหนแห้งแล้งให้ปลูกกล้วยน้ำว้า เพราะกล้วยน้ำว้าเนี่ยไม่ชอบน้ำ พอเจอน้ำมันร้องว้า นี่คือกล้วยน้ำว้า
อ๋อ นี่ชื่อที่มามันเป็นแบบนี้
ครับพื้นที่ไหนไม่ชอบตลกไม่ชอบคนร่าเริง ปลูกกล้วยหักมุก มันจะหักมุกหมดแล้วครับไม่มีการขำพื้นที่ไหนชอบไอเขาเรียกว่าไสยศาสตร์ ปลูกกล้วยตานี เอาผ้าสามสีไปผูกขอหวยได้เลย พื้นที่ไหนชอบความจักกะจี้ ปลูกกล้วยเล็บมือนาง มันไม่จุกครับมันจักกะจี้ ท่านประธานครับและเมื่อปลูกกล้วยแล้วนาข้าวเปลี่ยนเป็นนาข้าวเหนียว ปลูกข้าวเหนียวปลูกกล้วยปลูกข้าวเหนียวเพื่ออะไรพอกล้วยออกมาเอาข้าวเหนียวมาทำ ข้าวต้มมัด พอใครถามฝรั่งต่างชาติมาถามเฮามัดเฮามัด เฮาบ่ได้มัดแม่เฮามัด เราก็ตอบโต้เขาได้
นี่ท่านไปหักมุกใครมาหรือเปล่า
และเมื่อชาวนาได้ปลูกกล้วยครับท่านประธาน การเลี้ยงฉลองอะไรต่างๆ หมูเห็ดเป็ดไก่เครื่องดื่มอะไรมันออกได้ตลอดเวลา เพราะจะมีการฉลองปีใหม่อยู่ตลอด พอกล้วยได้ที่มันจะออกปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ เรานั่งฉลองปีใหม่
อันนี้เบาหน่อย
มันก็ไม่จำเป็นต้องขำตลอดเวลา นี่สภาไม่ใช่คาเฟ่ ท่านประธานครับให้ท่านประธานใช้ข้อบังคับข้อที่70ครับ เขาอภิปรายนานแล้วครับยังไม่ได้อภิปรายครับผมอภิปรายครับ
นี่ กำลังจะพิจารณาว่าท่านนานพอสมควรหรือยัง
เอาละครับท่านประธานครับสุดท้ายแล้ว นะครับท่านเสน่ห์บอกว่า ให้เอาคนดีๆเข้ามาบ้าง ผมฝากไว้นะครับผู้ชายอย่างเรา จะเป็นคนดีไปทำไม ในเมื่อลำไยเลือกคนที่ถูกใจครับท่านประธานครับ
ไปไหน สุดยอด
นี่ ท่านอภิปรายแล้วท่านมีธุระมาทำเป็นไม่พอใจโน่นนี่ แต่ละคนนี่ลูกเล่นไม่ธรรมดากันทั้งนั้น
ไม่ตอบคำถามยาวๆเพราะท่านนายกผมไม่ถนัดตอบแบบอัตนัยครับท่านประธาน